สวัสดีครับคาร์บ้โปรดักต์นำเสนอสวยๆอคันครับอันนี้เป็นนิสสันนาวาล่านะครับนี<ด>่ผมถ่ายให้ดูตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานคาร์บ้โปรดักต์ลาดท้าวร้4ยแยก9นะครับก็เป็นบ้านเป็นโรงงานด้วยรถคันนี้นะครับเข้ามานี่จัดครบชุดเลยมีหุ้มบ่อข้างหน้านะฮะเราทำแบบสวมนะครับอันนี้น,นิสสันนาวาล่า mp 3 0 0ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมอันนี้เป็นสีวายแดงนะครับหรือว่าแดงมะเหมี่ยว ตัดด้วยด้ายเย็บสีเหลืองนะฮะตรงกลางเป็นลายตะข่ายปีเสื้อนะครับนะฮะเราใช้ด้ในไนลอนอย่างดีในการเย็บนี่นะครับด้ายไนลอนสําหรับเย็บบอร์ดรถยนต์โดยเฉพาะเลยะครับใช้กันทนทนนะฮะแล้วก็ด้านหลังเราทํากระเป๋าสองข้างนี่นะฮะกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาหนังของที่นี่จะแตกต่างข้างนอกตรงที่ว่าเราเป็นหนังลามิเนตนะครับคำว่าลามิเนตก็คือการประกบด้วยผ้าชีคอร์ดแล้วก็ฟองน้ำห้ามิลหนังหนาหนึ่งมิล เต็มนะครับมันมินเต็มใช้กันทนทน,ตนบบกแคปเป็นฟองน้ําฉีดขึ้นรูปนะครับไอที่เห็นเนี่ยนะฮะเราถอดพลาสติกของเดิมออกนะฮะแล้วเราเอาของใหม่เข้าไปแทนที่และปรับมุมองศาให้มันเฉียงนะฮะต้องการให้นั่งสบายนะครับแล้วก็ตัวนั่งนะฮะก็เราทําให้เชิดขึ้นเหมือนอย่างด้านหน้านี่คือการนั่งที่ถูกท่าแล้วก็นั่งสบายคือด้านหน้าจะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับเบาแคปของเราก็เราทําให้เชิดตามข้างหน้าแต่ก็ พื้นที่จํากัดเราก็พยายามให้มากที่สุดนะครับเวลาเราใส่เข้าไปนะครับส่วนนี้ที่เกินขึ้นมาคือส่วนนี้ก็อยู่ช่วงของใต้ขานะฮะเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนใต้ขานะครับเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับฟองน้ําฉีดนี่ใช้กันทนทนเลยนะครับแล้วก็มาปูพื้นนี่ปูพื้นห้าดีผมถ่ายดูใ,ใกล้ๆดูงานเรียบร้อยงานเนียนยังไงนะครับนี่ทุกส่วนนะครับปูเต็มหมด จากข้างหลังมาข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะมีส่วนนี่พลาสติกนะครับรอ,องส้นกันสึกแล้วก็จะมีหมุดทองเหลืองนะฮะสำหรับตัวล็อกพลาสติกล็อกนะครับชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับเราทําตามใจเจ้าของรถนะครับนะชอบสีไหนนะฮะคันนี้นะแดงมะเมี่ยวหรือว่าวายแดงสลับด้วยแดงสดเป็นนิสสัน MP 300ีามนาวาล่านะครับ รุ่นยอดนิยมนะของเมืองไทยรุ่นหนึ่งนะครับขอขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับที่ให้ถ่ายวีดีโอวันนี้นะฮะผมถ่ายให้ดูรอบคันหรือสนใจยังไงนะครับก็โทรมาคุยกันก่อนได้ที่080995-0637นะครับ0 8 0 9 9 5 0 6 3 7ขอขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ